วันนี้สาได้รับคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านเยอะมากๆนะคะ ถามสามาเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาผมนะคะ ดูแลรักษาผมอย่างไรให้ผมเนี่ยเป็นลอนอยู่ทรงสวยนะคะ วันนี้สาก็เลยจะมาอธิบายวิธีการดูแลรักษาผมในแบบฉบับของสานะคะ อธิบายให้คุณฟังแบบละเอียดทุกขั้นตอน ว่าสาดูแลรักษาผมของสายังไง ใช้ผลิตภัณฑ์ยังไง ใช้แบบไหน ใช้เมื่อไหร่ เอาแบบละเอียดทุกขั้นตอนกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ เวลาที่สาจะสระผมนะคะ สาจะไม่ใช้น้ำร้อนในการสระผมนะคะ สาจะใช้น้ำอุ่นค่อนไปทางเย็นในการสระผมค่ะ เพื่อที่ว่าจะช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมให้ได้นานที่สุดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มใช้ยาสระผมกันเลยนะคะ ยาสระผมที่สาจะใช้วันนี้จะเป็นของยี่ห้อ LUS Brand นะคะ นี่นะคะ เป็นยาสระผมที่ทำมาสำหรับคนผมหยิกโดยเฉพาะนะคะ ไม่มีสารเคมีอย่างเช่นซัลเฟต พาราเบน ซิลิโคน พาราเฟนนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมด้วยค่ะ เวลาที่เพื่อนๆจะใช้นะคะ ไม่ต้องใช้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆ เดี๋ยวสาจะบีบให้ดู นี่เห็นไหมเห็นความเข้มข้นของเนื้อครีมไหมคะ เวลาที่คุณจะใช้นะคะ ก็บีบลงมาที่ปลายนิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆลูบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ไปที่หนังศีรษะ เวลาคุณสระผมนะคะ ให้เน้นทำความสะอาดที่หนังศีรษะนะคะ ยาสระผมอันนี้มันจะไม่มีซัลเฟตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟองมันอาจจะไม่เยอะเหมือนยาสระผมทั่วไปที่คุณเคยใช้ สาก็จะใส่ให้ทั่วผมเลยนะคะ แต่เน้นที่หนังศีรษะนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสระผมเนี่ย เราจะเน้นทำความสะอาดเฉพาะที่หนังศีรษะ ยิ่งคุณทำความสะอาดหนังศีรษะได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งลดอาการคันที่หนังศีรษะ ลดกลิ่นอับชื้นที่หนังศีรษะ ลดอาการมีเชื้อราที่หนังศีรษะนะคะ เสร็จแล้วสาก็จะใช้แปรงสระผมตัวนี้นะคะ ใช้แปรงตัวนี้เพื่อช่วยเข้าไปนะคะ นวดหนังศีรษะเข้าไปเกาในส่วนที่เป็นเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วนะคะ ช่วยไปกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดที่หนังศีรษะ เดี๋ยวจะบอกว่าใช้แปรงสระผมตัวนี้ฟินมากๆ ไม่ต้องเข้าร้านทำผมอีกเลย สามีความรู้สึกว่าเวลาที่สาใช้แปรงสระผมนะคะ ทำความสะอาดที่หนังศีรษะเนี่ย มันสะอาดกว่าการที่สาใช้นิ้วมือธรรมดานะคะ ทำความสะอาดที่หนังศีรษะ เพราะว่าตัวแปรงซิลิโคนตัวนี้มันจะเข้าไปทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ บางครั้งที่สาใช้แค่นิ้วมือในการทำความสะอาดที่หนังศีรษะเนี่ย มีความรู้สึกว่ามันไม่ได้เข้าไปทุกซอกทุกมุม แต่พอสาเปลี่ยนมาใช้แปรงตัวนี้นะคะ มีความรู้สึกได้เลยว่าหนังศีรษะของสาสะอาดมากขึ้นค่ะ สาเป็นคนที่สระผมแค่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่สาสระผมเนี่ย สาจะสระผมสองครั้งนะคะ แล้วก็ลงครีมนวด แต่ถ้าคุณเป็นคนที่สระผมบ่อยเนี่ย อย่าง สาม หรือ สี่ ครั้งต่ออาทิตย์เนี่ย จริงๆแล้วไม่ควรมากกว่า สาม ครั้งนะคะ เวลาที่คุณสระผมเนี่ย สาแนะนำให้คุณสระผมแค่ครั้งเดียว เน้นทำความสะอาดที่หนังศีรษะเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าถ้าคุณสระผมมากเกินไปเนี่ย มันจะไปชะล้างความชุ่มชื้นที่อยู่ในหนังศีรษะ แล้วก็จะทำให้ผมแห้งค่ะ หลังจากที่สาล้างแชมพูออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันด้วยครีมนวดนะคะ อันนี้จะเป็น step ที่สอง เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าจะมีตัวเลขอยู่ที่ข้างขวดนะคะ ว่าเป็น step หนึ่ง step สองนะคะ นี่ยาสระผมก็จะบอกกันเลยว่าเป็น step หนึ่งนะคะ มีเบอร์หนึ่งนะคะ ครีมนวดก็เป็น step สองนี่ค่ะ มาลงครีมนวดกันเลยดีกว่า เนื้อครีมของครีมนวดนะคะ ก็จะเป็นครีมเหนียวๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นเนื้อครีมของครีมนวด เวลาใส่ครีมนวดเน้นที่เส้นผมนะคะ แบ่งผมออกเป็นช่อเล็กๆ เพื่อที่ให้ง่ายต่อการสางผมนะคะ แล้วก็ใส่ครีมนวดลงไป พอคุณใส่ครีมนวดลงไปเนี่ย คุณจะสังเกตได้เลยว่า คุณจะสางผมได้ง่ายขึ้นนะคะ ใส่ไปให้ตรงถึงปลายเลยนะคะ เวลาที่คุณจะสางผมนะคะ สาแนะนำให้ใช้หวีห่างๆเนาะในการสางผม สาเนี่ยใช้หวีตัวนี้นะคะ ในการสางผมนี่เห็นไหมคะ ซี่หวีมันจะเป็นซี่ห่างมากๆเลยนะคะ เวลาสางผมนะคะ เคล็ดลับเริ่มจากตรงปลายผมก่อน นะค่อยๆเริ่มจากปลายผมก่อนเห็นไหมคะ ครีมนวดตัวนี้มันจะมีความชุ่มชื้นค่อนข้างสูงนะคะ จะมีส่วนผสมของ shea butter เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะสังเกตได้เลยว่าสาสางผมได้ง่ายมาก <laughs> ดูสิ ง่ายมากๆเลยนะคะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆสางผมไปนะคะ จากปลายแล้วค่อยๆไล่ขึ้นมาข้างบน มันจะทำให้เรื่องสางผมของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาในห้องน้ำเวลาสางผม สาแนะนำสำหรับเพื่อนๆผมหยิกนะคะอย่าหวีผมตอนที่ผมแห้งนะคะ ถ้าอยากจะหวีผมอยากจะสางผมเนี่ย ให้หวีผมตอนที่ผมเปียก เวลาเนี้ย เวลาที่คุณใส่ครีมนวดผมอะค่ะ มีผลิตภัณฑ์อยู่ในเส้นผมเนี่ยมันจะทำให้ง่ายต่อการหวีผมนะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าคุณไปหวีตอนที่ผมมันแห้งแล้วเนี่ย มันจะยิ่งทำให้ลอนผมของคุณนะคะ มันแตกลอน แล้วก็จะยิ่งทำให้ผมฟู เห็นไหมคะ หวีง่ายมากๆ ดูสิ เห็นไหม ดูลอนของผม ยังไงบ้างคะ <laughs> ชอบไหม แต่ก็จะใส่ครีมนวดไปให้ทั่วผมเลยนะคะ ก็จะค่อยๆแบ่งเป็น section เล็กๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงครีมนวดไป ค่อยๆสางผมไป มันจะง่ายกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เป็น section ใหญ่ๆเนี่ย มันจะทำให้การสางผมเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขึ้น ค่อยๆทำเป็น section เล็กๆไปแบบนี้นะคะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พยายามอย่าไปดึงผมมากนะ เพราะว่ายิ่งดึงผมเนี่ย ผมมันก็ยิ่งขาดนะคะ อย่าไปดึงผมมาก ขั้นตอนนี้ถ้าคุณมีเวลานะคะสาอยากให้คุณเนี่ยหมักทิ้งไว้สักห้านาทีนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาเนี่ยก็ไม่ต้องหมักทิ้งไว้ก็ได้ค่ะ ล้างออกเลย แล้วเดี๋ยวเราไปขั้นตอนการหมักผมกันค่ะ หลังจากที่คุณล้างครีมนวดออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณจะสัมผัสได้เลยว่าผมของคุณเนี่ยนิ่มมากๆ สาสัมผัสได้เลยค่ะว่าผมสาตอนนี้นิ่มมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่มีเวลานะคะ ก็ไม่ต้องลงครีมหมักผมก็ได้ ก็ให้หมักครีมนวดไว้สักสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก แล้วก็ใส่ครีมจับลอน แต่ถ้าคุณมีเวลาสาอยากแนะนำนะคะ ให้หมักผมอย่างน้อยๆเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ถ้าคุณผมเสียมากๆนะคะ ไม่ได้ดูแลผมเลย แนะนำช่วงแรกๆให้หมักอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ พอผมคุณเนี่ยเริ่มโอเคแล้ว ก็ลดลงเหลือหมักอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ สาจะหมักผมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะตลอด สาไม่เคยขาดเลยนะคะ การหมักผมเนี่ยอาทิตย์ละครั้งนั้นสามีความรู้สึกว่าช่วยผมสามากๆนะคะ ครีมหมักผมที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของ shea moistures นะคะ กระปุกสีเขียว แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อครีมข้างใน นี่คือเนื้อครีมนะคะ กลิ่นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงหอมมาก <laughs> เนื้อครีมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบละมุนมากๆนะคะ นิ่มมากๆ จะให้ดูนี่คือเนื้อครีมนะคะ นี่ เนื้อครีมนิ่มมากนะคะ พอคุณใส่ลงไปในผมเนี่ย มันเหมือนมันละลายเลยอะ มันละลายไปกับผมเลยอะ แล้วผมสาก็ชอบครีมตัวนี้มากๆนะคะ ดู เวลาใส่อย่าดึงตรงด้านท้ายทอย ต้องใส่ครีมตรงท้ายทอยด้วยนะคะ เพราะว่าตรง ผมส่วนท้ายทอยเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบเราละเลยนะคะ ไม่ค่อยได้บำรุงตรงนั้นนะคะ เห็นไหม เห็นผมสาไหมคะ รื่นมากๆ ไม่พันกันเลย อืม ใส่ลงไป สาจะหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากที่ล้างผมออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ว่าต้องทำอะไรบ้าง และตอนนี้สาก็ล้างผมออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลงครีมจับลอนกันค่ะ และนี่คือครีมจับลอนที่สาจะใช้วันนี้นะคะ เป็นแบรนด์เดียวกันกับยาสระผมและก็ครีมนวด step นี้จะเป็น step ที่สามค่ะ เวลาที่คุณจะลงครีมจับลอนนะคะ สาขอแนะนำให้ลงครีมจับลอนในขณะที่ผมยังเปียกน้ำอยู่ หลังจากที่คุณล้างผมออกจากครีมหมักผมแล้วเนี่ย สาแนะนำว่าไม่ต้องเช็ดผมนะคะ แค่ใช้มือบีบน้ำออกค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่ครีมจับลอนกันค่ะ เพราะว่าครีมจับลอนยี่ห้อนี้นะคะ จะมีประสิทธิภาพดีมากๆ ถ้าคุณใช้ในขณะที่ผมของคุณยังเปียกค่ะ เวลาที่คุณจะใช้ครีมจับลอนนะคะ ถ้าคุณเป็นคนผมยาวเหมือนสา สาขอแนะนำให้คุณแบ่งออกเป็น section เล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการใส่ครีมจับลอน และให้มั่นใจว่าครีมจับลอนเนี่ยเข้าไปทั่วถึงทุกซอกทุกมุมของเส้นผมค่ะ เวลาที่คุณจะใช้นะคะ ใช้เพียงสามปั๊มต่อหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ค่ะ เพียงแค่นี้ค่ะ แค่สามปั๊มพอนะคะ เวลาที่คุณจะใส่ครีมจับลอนตัวนี้นะคะ สาขอแนะนำให้คุณใส่เริ่มตรงที่กลางผมนะคะ แล้วก็ไล่ลงไปที่ปลายผม แล้วค่อยย้อนกลับขึ้นมาที่ตรงโคนผมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าคุณมีหวีจับลอนแบบนี้นะคะ ก็ให้คุณใช้หวีจับลอนเพื่อช่วยในการที่จะให้ลอนผมของคุณดูเด้งขึ้น เป็นลอนนานมากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่มีหวีจับลอนก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่ใช้มือนะคะ ค่อยๆขยำขึ้นแบบนี้ เพื่อเป็นการช่วยจับลอนให้กับเส้นผมของคุณค่ะ แต่สำหรับสาเนี่ย สาชอบใช้หวีจับลอนมากกว่า เพราะสามีความรู้สึกว่าเวลาที่สาใช้หวีจับลอนเนี่ย ลอนของสาจะเป็นลอนสวยขึ้น แล้วก็จะจับลอนนานขึ้นค่ะ นี่คือข้อแตกต่างของการใช้หวีจับลอนนะคะ นี่คือหวีจับลอน เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าผมของสาเนี่ยจะเป็นลอนสวยกว่า อันนี้คือการที่สาใช้มือขยำเอาอย่างเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ข้อแตกต่างระหว่างการใช้หวีจับลอนกับการใช้มือขยำ หลังจากที่สาใส่ครีมจับลอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ ค่อยๆซับน้ำส่วนเกินออกจากผมเพื่อทำให้ผมแห้งเร็วขึ้นค่ะ ตอนนี้สาก็เช็ดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดผม สาจะไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวในการเช็ดผมนะคะ เพราะว่าถ้าคุณใช้ผ้าเช็ดตัวในการเช็ดผมเนี่ย พื้นสัมผัสมันจะค่อนข้างแข็งกระด้าง และจะทำให้ผมคุณเนี่ยยิ่งชี้ฟูไปกันใหญ่ หลังจากนี้สาจะปล่อยให้ผมแห้งเองโดยธรรมชาตินะคะ แล้วพอผมสาแห้งเนี่ย สาจะเอาผลลัพธ์มาให้ดูว่าออกมาเป็นยังไงบ้างค่ะและตอนนี้นะคะ ผมของสาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สาทิ้งไว้ประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะคะ ผมของสาก็จะแห้งสนิท เดี๋ยวสาจะให้เพื่อนๆดูแบบใกล้ๆเลยค่ะว่าผมของสาออกมาเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ผมคุณแห้งนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมผมมันดูเหมือนมันจะแข็งๆจัง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แข็งนะคะ มันเป็นการเซตตัวของครีมจับลอนค่ะ แค่คุณใช้มือนะคะ ค่อยๆกำๆไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กำขึ้นแบบนี้นะคะ เป็นการเบรกตัวเนื้อครีมให้นุ่มขึ้นนะคะ แค่คุณทำแบบนี้ค่ะ ผมของคุณก็จะกลับมานุ่มเหมือนเดิมแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สาจะทำการเพิ่มวอลลุ่มให้กับผม เพื่อนๆจะสังเกตว่าด้านบนนี้นะคะ มันจะดูแบบรีบๆติดหนังหัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเพิ่มวอลลุ่มให้กับผมกัน โดยการที่ใช้มือค่อยๆสอดเข้าไปใต้ผมนะคะ ในบริเวณหนังศีรษะนะคะ แล้วก็ค่อยๆเขย่าค่ะ เขย่าเฉพาะแค่ตรงโคลนผมนะคะ อย่าไปเขย่าตรงปลายผมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวลอนมันจะแตกนะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้ผมของสามีวอลลุ่มขึ้นมาแล้ว หลังจากที่คุณทำทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สาขอแนะนำอย่าเอามือไปจับไปเล่นผมบ่อยๆนะคะ เพราะว่าการที่คุณเอามือไปจับไปเล่นผมบ่อยๆเนี่ย มันจะไปเพิ่มการเสียดสีให้กับเส้นผมของคุณ แล้วมันก็จะทำให้ผมคุณชี้ฟูค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิก หรือต้องการให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้สามารถติดต่อเข้ามาหาสาได้ ทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้เลยนะคะ หรือถ้าคุณต้องการที่จะสอบถามเกี่ยวกับการซื้อผลิตภัณฑ์ ก็เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage Let's Be Curly หรือยาสระผมสำหรับคนผมหยิก สาทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้วิดีโอนี้เช่นกันนะคะ ถ้าคุณมีข้อเสนอแนะอยากให้สาทำคลิปวิดีโอแบบไหน สามารถส่งข้อความเข้ามาหาสาได้นะคะ สาจะไปค้นคว้าหาความรู้ และเอามาอธิบายให้คุณเข้าใจแบบง่ายๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย